Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดแสนจะเร้าใจบนมือถือนะผมอ่ะก็อย่าลืมเลยนะสำหรับพรุ่งนี้นะผมลีกหรือทัวร์นาเมนต์ประจำสัปดาห์ของเรา ก็จะทำการเปิดขึ้นนะผมในเวลาสองทุ่มนะวันศุกร์นะผม <laughs> ตัวที่เราจะตีแย่งชิงกันนั่นก็คือโนโดซอรัสอีกหนึ่งตัว signature ที่สุดโหดเหี้ยมอำมหิต <laughs> ไม่ได้โหดเท่าไหร่ก็แอบมีเลือดและพลังโจมตีที่ก็สุดยอดเหมือนกันในการ์ด regen ระดับสองนะผมสำหรับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมมาต่อสู้เคียงข้างกันนะผมตัวผมเองก็ถามว่ามียังมีแล้วนะผมแต่ยังไม่ปลดล็อกนะดังนั้นศึกนี้ก็ต้องสู้กันแบบเดือดๆจุกๆกันซะหน่อยนะผมอัตรา drop แบงก์ก็สวยมากเลยนะห้าร้อยทุกใบเลยนะแต่ว่าก็มีอัตรา drop ของมันอยู่นะอ่าใบแรกก็ห้าสิบนะผมใบสองก็ห้าสิบว่ะอันนี้ยี่สิบห้านะผมแต่ผมเคยเปิดได้ถึงสามใบเลยนะอ่ะมาตอนนี้กิจกรรมอะไรดีๆก็ยังไม่มีนะสำหรับ Jurassic World The Game นะผมก็ยังคงมีแพ็คมากมายแหละทุกคน โดยเฉพาะ Clash of Titan นะผมสมัยนี้ผู้ที่เข้ารอบมานะนั่นก็คือออนิโทชีรัสนะผมนะก็เป็นอีกนกสายเรียกว่ายังไงสาย damage damage จะจัดแต่เลือดหน่อยนึง <laughs> แต่ว่าก็เรียกว่าทำการลุกได้แบบสุดยอดเลยนะสำหรับถ้าใครวางแผนดีๆนะเอาไปใช้ตัวนี้นะก็อัตรา drop แบงก์ก็ห้าร้อยนะผมสำหรับใครที่อยากมีแล้วก็ยังไม่ได้ปลดล็อกนะก็มาใน Clash of Titan เลยนะเพียงยี่สิบห้าแต้มเท่านั้นนะก็จะสามารถเข้าไปต่อสู้ห้ายกแห่งจินตนาการแล้วก็รับการปลดล็อกจากมันไปนะผมอ่ะมาแพ็คเยอะแยะเลยมี เจ ดับเบิลยู ฮาเฮนะผมแต่คงไม่เฮเท่าไหร่มั้งดูข้างในดิโอ้โหเรียกว่าสุดเลยจริงแล้วก็การ์ดทองซึ่งผมก็มีเยอะแยะอยู่การ์ดทองนะผมดังนั้นเรามาเล่นคอมปี้กันดีฝ่านะผม Collector X Charging นะผมมาลุยกันดีฝ่า <laughs> ผมเคยเปิดได้คอมปี้ในแพ็คนี้นะผมแต่ว่าได้แค่ครั้งเดียวนะนอกนั้นก็เป็นเวโรซีแรปเตอร์นะผมโอเคมาลุยกันซะหน่อยนะผมเพราะว่าเราใช้ skill ได้ดังนั้นจะโกงยังไงก็ได้ <laughs> พูดเลยว่าจะโกงยังไงก็ได้ทุกคน เออเราจะเอาอะไรไปสู้กับมันดีวะ ยังไม่ฟื้นไม่ตื่นกันเลย <laughs> ยังไม่ฟื้นไม่ตื่นกันเลย เราจะเอาเป็นอ่ะผมจะเอาเป็นโดโดไปก็แล้วกันนะผม แล้วก็พอหลังจากโดโดแล้วผมจะเอาตัวไหนไปดีอะโอ้โหมันนะมันแข็งเหมือนกันนะฝั่งนู้นนะผม ผมก็จะเอาเป็นเจ้าตัวไม่ได้ว่ะต้องมี damage ซะหน่อยว่ะเอาตัวนี้ไปก็แล้วกันอ่าน่าจะไหวอยู่นะผมแล้วก็ตัวสุดท้ายนี่เอาเป็นเอาตัวไหนไปดีวะเอาตัวนี้ไปก็แล้วกันอ่าน่าจะไหวอยู่นะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าน่าจะไหวหรือเปล่านะผมแล้วก็เราจะเอา skill ไหนดีเอาลดเลือดมันก่อนนะผมอย่างแรกแล้วพอลดเลือดเสร็จแล้วก็ตีแม่งให้หมด <laughs> ตีแม่งให้หมดแล้วก็อ่าเอาโคนไปดีกว่าอ่าเผื่อว่ามันอาจจะรอดนะผมดังนั้นเอาการ์ดโคนไปด้วย <laughs> จะไปโคน damage มันไม่ใช่อะไรนะเลย อัตราเข้ายังคงเหมือนเดิมนะผมสิบล้านโอ้โหเยอะจัดๆเลยทีเดียว <laughs> เอาโดโดมาลดเลือดมันก่อนนะผมเอาแล้วลดลงไปแล้วเลือดโอเคแล้วก็ไม่ป้องกันดิจะไปป้องกันอยู่ได้ไงเชื่อสิว่าต้องตายอย่างแน่นอนพันสามเลยนะ <laughs> เยอะจัดๆเลยทีเดียวแต่ป้าเล็กสี่ต้องมีสะเทือนกันบ้างอ่ะเพราะว่าโดนลดเลือดเข้าไปนะผมเออตายไปหนึ่งโดโดโกไม่ได้อย่างงี้เด้หนึ่งสองหนึ่งอ่ะ <laughs> ฉันเอา ฉันเอา skill Specter มาพวกแกต้องต้องตายทั้งหมดเอ้ยเอาแน่ <laughs> ครบแล้วอ่ะเตรียมตัวเตรียมใจได้เลย <laughs> ครบแล้วมาเอาแน่ มาเลย ไม่โจมตีไม่กล้าซะงั้นนะครับผมชะงัก <laughs> เรียกว่าชะงักจัดจัดเอ้ยป้องกันสามเป็นไงล่ะกลัวโดโดของฉันเลยสันสีท่า แกนี่มัน เอาอย่างนี้ก็ได้ดิครับโอเค เอ้ยไม่ตายนะผมดังนั้นออกมา <laughs> ออกมาเออซัมนี่ แล้วก็เตรียมตัวไปลงนรกได้เลยอย่าอยู่ <laughs> เรียกว่าจัดให้สุด ตายซะเถอะไม่แน่ขวดหน้าก็ไปหนึ่งหมื่นนะผมโอเคหนึ่งหมื่นกับเท่าไหร่นะสิบสี่ใช่ไหมออกมาทำไมอ่ะฉันจะบอกเออห้าพันเจ็ดลงไปนอนกองถึงได้บอกว่าออกมาทำไม <laughs> เหลือแกตัวสุดท้ายเออตายหมด <laughs> เรียบร้อยไปแล้วนะผมชนะโอ้โหสุดจัดจริงๆ <laughs> อ่าเห็นแล้วก็อย่าไปทำตามกันนะมันขี้โกงเกินไปเชื่อผม <laughs> อ่ะมาต่อไปนะผมอ่า แต่ละตัวหนักหน่วงทั้งนั้น <laughs> หนักหน่วงทั้งนั้นอ่ะก็ damage ในตัวที่สองที่สามเนี่ยมันจะครึ่งหนึ่งของ damage เริ่มต้นนะผมดังนั้นก็จะประมาณนี้แหละทุกคนเอ่อใน skill นั้นนะพูดไปก่อนเออเราก็ต้องเอาตัวไปเป็นแท้งอีกอะนะ เราก็แบบว่าเล่นสนุกไปเลยอะ <laughs> เล่นสนุกจัดๆเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เราไม่มีลดเลือดแล้ววะทีนี้ทำยังไงดีวะถึงเลือดฝั่งนู้นมันจะลดวะ คิดอยู่คิดอยู่อ่าเปลี่ยนตัวไหม เดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ <laughs> อ่าเราต้องมีน้ำสักตัวหนึ่งตะกี้ก็จัดสุดไปแล้วนะอืมน้ำสักตัวหนึ่งน้ำตัวไหนดีนะ ตัวนี้โอเคเก้าร้อยนะผมแล้วก็เอาไปกันกันเหนียวดีกว่ากันเหนียวสักตัวหนึ่งดีกว่าอ่าเดี๋ยวมันจะล้มไม่ได้จริงนะผมโอเคแล้วก็เราต้องเอา skill อะไรดีอืมอ่ะผมจะจัดเป็นเซตนี้ก็แล้วกันนะผมไปลุยกันดีฝ่านะครับผม ก็เวลาเลือก skill ผมเลือกนานไงดังนั้นก็แบบว่าเอาไอ้นู่นไอ้นี่มาเล่นไปไปทั่ว <laughs> นี่นะเพิ่ม damage ขึ้นไปเพิ่มเลือดเข้าไปอีกเอานะมาแด้ <laughs> รู้สึกว่าเพิ่มกระติดหนึ่งนะอ่ะมา มาเลยเพิ่มกระติดหนึ่งก็ยังโอเคแหละไปทุกคน <laughs> ฉันไม่กลัวอยู่แล้ว ยังไงฉันก็นอนมา โจมตีมาได้เลย นี่นะสี่ร้อยใช่ไหมกระแทกกลับไปสี่ร้อย <laughs> สี่มาอุ้ยร้อยหนึ่งเออร้อยห้าสิบเจ็ดดิครึ่งหนึ่งนะผมครึ่งหนึ่งอ่าดูสิอุ้ยมีสองพันแล้วว่าโอ้โหเยอะมาก damage เราไม่ธรรมดาป้องกันหนึ่งป้องกันสองเลย <laughs> เก็บหมดแหละจะมีกี่ตัวก็ตาม มาเลย เอาไม่กล้าโจมตีนะผม มันมีผลอยู่ <laughs> ตะกี้บทเรียนก็มีอยู่แล้วใช่ไหมอีริทาเตอร์ตัวนี้ gen แรกนะผมเลเวลสี่ร้อยแปดสิบบ้าที่สุดเลย อะไรจะเยอะขนาดโจมตีสามเสร็จเราสิครับอย่างงี้เอ้ยโดนตัวเองอีก <laughs> โดนตัวเองไปเรื่อยๆนี่นะร้อยห้าสิบเจ็ดนะผมโอเคแค่นี้ก็พอแล้วนะผมสำหรับการที่จะล้มทุกตัวออกมา <laughs> รับไปเต็มๆเตรียมตัวตายได้เลย เรียกว่าจัดให้สุด <laughs> กัดมันบิดแดงนี่นะเอาเด้ตายไหมเอื้อหมื่นห้านะผมพวกนั้นครึ่งหนึ่งก็เจ็ดพันฟาฟาตายหาเช็ดหมดนะ <laughs> อะไรจะรอดเจ็ดพันเจ็ดนะผมโอเค แล้วก็ตัวนี้ก็ออกมาก็เจ็ดพันเจ็ดอีกเรียกว่ารับกันไปเต็มๆเอื้อ <laughs> เออจบแบบง่ายๆสบายๆนะผมโอเคชนะแล้วนะผม ชวนก็สำหรับใครที่แบบว่ามี skill เยอะก็อย่าลืมไปใช้แบบพี่ป๊อปนะผม <laughs> เรียกว่าใช้ง่ายจะจัดเป็น skill ที่แบบว่าโอ้ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะผมในการที่จะใช้อ่าเดี๋ยวผมหาอีกสักสองสามตัวก่อนเอาไว้สู้กับมันนะผมดังนั้นเราต้องมีตัวที่เก็บ stack ได้นะทุกคนอ่ะตัวนี้เก็บ stack ได้โลดิกัสนะผมแล้วก็จากนั้นก็เลือกตัวที่สองที่มี damage เยอะๆหน่อยสำหรับใส่น้ำนะผมอ่ะอยู่ๆเสียงดนตรีก็เงียบไปซะงั้น <laughs> เรียกว่ากูวางเวงเลยทีเดียวอยู่ๆมึงก็หายไปซะงั้นอ่าอุ้ยตัวน้ำเราไม่มีเลยอ่ะมีแต่ตัวระดับสุดยอดไม่อยากแกล้งเลยเนี่ยแล้วก็อ่าเราต้องมี เอาเอาเนื้อไปสักตัวไหมเรียกว่าเอาไปแบบเอาไปกันงั้นแหละไม่ได้มีอะไรอ่ะ <laughs> อ่าตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วกัน ผมจะเอาเป็น skill อะไรดีโอ้โห skill ผมเยอะแยะไปหมดอ่ะ อ่ะเพิ่ม damage ให้เพื่อนดีฝ่านะผมโอเคไปลุยกันดีฝ่านะผมมา <laughs> ลุยกันยกที่สามนะผมก็ไม่ยากเท่าไหร่ถ้าฝั่งโน้นจะขี้โกงขนาดนี้ก็เลเวลก็สามสี่ร้อยห้าหกร้อยอะไรของมันก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะถ้าเราตายเราก็จะได้เพิ่ม stack ป่ะอ่าน่าจะใช่นะสำหรับ skill นี้นะผมมีพันแปดมาเลยแต่เลนชิเนียไม่โกงว่ะเลเวลสี่สิบนะผมโจมตีหนึ่งดูดิเราเพิ่มไหมเออสี่ร้อยเพิ่มมา stack หนึ่ง เพิ่มไหมไม่เพิ่มนะผมต้องตายแบบตายแบบไปทั้งการเลยนะผมโอ้โหกูก็นึกว่าจะเพิ่มมาโถ <laughs> ต้องรอโลดิกัสตายเลยเนี่ยเอ ป้องกันหนึ่งสองเหลือหนึ่งโอเค แต่ไม่กลัวอยู่แล้วเรามี skill spam อยู่เยอะแยะไปหมด <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจได้เลย เอ้ย เอาเด้มีสี่ครบแล้วนะผมเสร็จโกแล้วทีนี้ <laughs> ทำไรฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้ มาเลย แต่แกเจ้าแน่แล้วก็มีแค่สามเท่านั้นนะผม ไม่กล้าโจมตีอ่ะ <laughs> เรียกว่ากลัวโลดิกัสซะงั้นน่ะไพโรแรปเตอร์นะผม จริงๆแล้วมันก็น่าเป็นอาหารโปรดว่ะอาการนี้ <laughs> มามีสี่นะผมดูซิว่าจะทำยังไง โจมตีสี่โอเค โอ้โห เรียกว่าสุดจัดๆเข้าทางเราแล้ว <laughs> ตายดีครับอาการนี้ โอ้โห มีพันเจ็ดตะกี้มีสองพันเลยนะ มีเยอะแม่นะผม แต่ว่าไม่น่ารอด ไม่น่ารอดหมดอ่ะ <laughs> ไม่น่ารอดหมด น่าจะไปทั้งหมด โอเค ดูซิเข้าเท่าไหร่หมื่นสามหมื่นสามนี่หกพันหกพันไหมหกพันห้าเอื้อหกพันหกเรียบร้อยเลนชีเนียไปนะผม แล้วก็กองแก้วไปด้วยเหมือนกันหกพันหก <laughs> เรียบร้อยจบ สบายโลน อย่างนี้การ์ดคอมปี้จะเป็นของใครไปเสียนอกจากเราเท่านั้น <laughs> ตัวอะไรมาเราก็ไม่กลัวทั้งนั้นแหละ เราเล่นสูตรแบบขี้โกงจัดๆเลยทีเดียว อ่า อีกตัวหนึ่งเซอริทริตอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมอ่ะนี่ผมมีเซอริทริตแล้วนะผม แล้วก็เอ่อกลับไปสิครับอืมเราต้องมีน้ำสักตัวหนึ่งนะอ่ะโอเค แล้วเราก็เอ่อประกันความเสี่ยงด้วยน้ำอีกสักตัวหนึ่งก็แล้วกันอืมน้ำอีกสักตัวหนึ่งไม่ต้องเก่งมากก็ได้นะผมเอาประมาณนี้ก็แล้วกัน โอเค แล้ว skill ที่จะเอาไปผมจะเอา skill โคลนไปแล้วกัน พอโคลนเสร็จแล้วก็เอาอันนี้ก็แล้วกันนะผม แล้วพอจากนั้นผมก็เอา อืมเอา skill อะไรดีนะ <laughs> เอา skill อะไรดีนะจะแกล้งเอา skill อะไรดีนะ skill ก็เพิ่ม damage นั่นแหละผมว่าน่าจะสวยโลนแล้วแหละ น่าจะสุดจัดนะผมมาลุยกันดีกว่านะผม มาเลย <laughs> โตโร่มีเลือดแค่พันสามเท่านั้น ดังนั้นขอโคนหน่อยแล้วกัน <laughs> ขอโคนหน่อยแล้วกัน นี่นะเพิ่มขึ้นมานะผม นี่ เอาแน่ <laughs> งงสงสัยอะสิท่าเอาแน่ <laughs> งงเลยโตโร่โจมตีเป็นไง โชว์ความเก๋านี่แน่กัดก่อนถือว่าได้เปรียบจัดๆโอเคเหลือเลือดแค่แปดสิบห้าเท่านั้น <laughs> ไอ้มันรู้กันไป เอาแต่กล้าโจมตีไหมโจมตีสองกะเอาคืนนะผมเอ้ยให้มันได้อย่างงี้แน่เอาคืนใช่ไหมเออเราต้องโจมตีไหมดูเลือดดิเออเดี๋ยวเราจะโจมตีเข้าน้อยนะถ้าบวกลบคูณหารนะต้องเอาเข้าเยอะๆนะผมดังนั้นเออป้องกันหนึ่งป้องกันสองไว้ก่อนนี่ <laughs> มาเลยโตโหล นั่นเปลี่ยนตัวนะผมเปลี่ยนเอาตัวเลือดเยอะมาเลยทีเดียวโอ้โหเลยต้องไปโคลนมันเลยทีเดียวเหลือห้าร้อยเลยทีเดียว damage <laughs> แต่เลือดก็เพิ่มขึ้นไปนะผมนะ <laughs> แกล้มฉันไม่ได้ง่ายๆหรอกฉันมีเลือดต้องสามพันทีนี้บ้าบอไปเลยเอ่อป้องกันไหมป้องกันสามป้องกันสาม นี่ป้องกันหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวจำสุดๆมาเลย ดูซิว่าแกจะทำอะไรฉันได้อันแน่ไม่โจมตีด้วยจะโจมตีมึง <laughs> เก็บ stack ไว้ก่อน เอ้ยป้องกันสามเรื่องนี้จะกล้าโจมตีอ่ะพูดเลย <laughs> แล้วจะกล้าโจมตีอ่ะโจมตีสี่ผมตายไหมเนี่ย งับไม่ตายนะผมตายไปตัวหนึ่งมันเรื่องธรรมชาตินะผมอย่างนี้ถ้าผมโจมตีมันแปดนี่ มันต้องโจมตีผมแน่ๆเลงก่อนคิดก่อนเราจะเก็บ stack ได้ไม่ครบไปสิทุกคนอ่าโจมตีหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็เหลือไว้เพื่อนสามนะผมโอเค งี้ก็โลนอยู่เหมือนกันตายนี่แน่เก็บไอ้ตัวเลือดเยอะก่อน นี่ จริงๆอ่ะเอาเลยก็ได้แต่ว่า <laughs> อยากเล่นเหมือนคนอื่นเขามั่งไงไม่ใช่โกงอย่างเดียวโอเคเลือดกลับมาเหมือนเดิม <laughs> นี่เลือดเท่าเดิมเอา damage ลดลงไปนิดนึงมาเอาเด้มาเลย ดูซิว่ามันจะโจมตีเท่าไหร่โจมตีสี่ ตั้มผมตายเอื้อมาตัวสุดท้ายแล้วสินะ <laughs> เสร็จโกละเทเน่เตรียมใจได้เลย เหลือน้อยจะจัด stack แกก็ไม่มีแปดสิบห้าใช่ไหมขยมมันนี่แน่กัดเขาให้นะผม ตายหมื่นสามก็เพิ่มขึ้นมาอีกหกพัน หกพันหกไป นี่อุ้ยหมื่นสามเออใช่มันต้องเข้าหมื่นสามเลยนะผมเพราะว่ามันไม่ได้หักเลือดนะผมโอเคชนะแล้วนะผมชวนได้แล้วนะผม Gold Collection ปัด <laughs> สู้ต้องนานอีกแล้วอ่ะ <laughs> ได้แล้วเวโลซีแรปเตอร์ <laughs> วัน เจ ดับเบิลยู โหแต่ เจ ดับเบิลยู จุกๆเลยนะช่วงนี้ เพิ่มขึ้นมาเป็นสี่แต้มแล้วนะอ่ะสำหรับใครที่ทำแต้ม Cat of Titan อยู่ก็ขอให้พยายามเข้านะผม <laughs> พี่บ๊อบเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะผมโอเคต้องได้ของดีๆมั้งแหละ โอ้ยนี่แหละมาแล้วการ์ดทองต้องเม season pass ไม่ได้การ์ดไดโนเสาร์เลย <laughs> ได้แบงค์เขียวมาสิบปลอบใจนะผมโอเค ก็เสียตังค์ไปยับยับเลยนะหุ้ยแต่ เจ ดับเบิลยู ก็ดีเหมือนกันนะผมอ่ะดูที่มีใครออกมามั่ง กองโกนะผม อ่ะวันนี้คง อ่ะวันนี้ผมก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะผมถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่กดติดตามนะผมหรือกด subscribe อ่ะไปจริงแล้วนะผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟย น่ากลัว
Yeah.